จะพาน้องแมวย้ายไปห้องใหม่หรือบ้านหลังใหม่นะคะ และโดยเฉพาะน้องแมวที่ขี้กลัวไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ เวลาที่เราย้ายน้องแมวไปสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องใหม่บ้านหลังใหม่เราเตรียมอะไรสถานที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมก่อนที่จะพาน้องแมวเข้าไปมา checklist ก่อนนะคะ ว่ามีสิ่งเหล่านี้ที่หมอแนะนำแล้วหรือยัง อันดับแรกเลยนะคะ น้องแมวที่ขี้กลัวมากๆนะคะ หรือว่าปกติไม่ได้ขี้กลัวมากนะคะ แต่ว่าแค่ขึ้นรถหรือว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาบ้าน แล้วก็มีอาการซ่อนมีอาการแบบซึมหวาดระแวงไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ว่าน้องแมวเขาไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการที่เราจะพาไปห้องใหม่หรือบ้านหลังใหม่เนี่ย เราต้องมั่นใจว่ามีพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยสำหรับเขาเพียงพอนะคะ พื้นที่ที่น้องแมวรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ นั่นก็คือที่สูงๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ขึ้นไปแล้วเขาก็สามารถจะมองพื้นที่ได้รอบๆว่าจะมีอะไรเข้ามาคุกคามเขาหรือเปล่านะคะ พื้นที่สูงเนี่ยน้องแมวหลายๆตัวก็จะชอบขึ้นไปอยู่บนนั้นเพื่อที่จะได้สังเกตการณ์แล้วก็อันที่สองนะคะก็คือพื้นที่ให้ซ่อนตัวค่ะ อย่างเช่นเป็นพวกอุโมงค์หรือจะเป็นกล่องลังกระดาษก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นแบบบ้านเป็นช่องให้น้องแมวเขาไปอยู่นะคะ เพื่อที่เขาจะได้แบบเข้าไปอยู่ในที่นั้น แล้วเขารู้สึกว่าปลอดภัยว่ามีที่ซ่อนตัวให้เขาได้เลือกว่าเขาจะไปอยู่ในพื้นที่ไหน อย่าเป็นห้องโล่งๆ ดูสะอาดคลีนคลีนไม่เอามินิมอลนะคะ ตอนนี้ขอเน้นรกไว้ก่อน เพราะว่าการที่มันมีของแบบวางเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้รู้สึกว่ามีพื้นที่ให้เขาแบบปลอดภัยได้ซ่อนตัว แต่ถ้าเป็นห้องโล่งๆคลีนคลีนเลยเนี่ย บางทีเขารู้สึกว่าแบบเขาอาจจะโดนจู่โจมได้ง่ายๆนะคะ หมอแนะนำว่าอาจจะให้ใส่ตะกร้าหรือว่าใส่บล็อกที่น้องเขาคุ้นเคยนะคะ ให้ใส่อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ แล้วก็เข้าไปวางในห้อง เราอย่าอุ้มน้องออกมานะคะ แนะนำว่าเอาแค่พอเปิดประตูเปิดฝาตะกร้าแง้ม แล้วให้เขาเป็นคนตัดสินใจที่จะออกมาเอง อย่าวางกลางห้องนะ เอาไปวางมุมๆ เอาใกล้ๆที่มันมีที่ซ่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ค่อยๆสำรวจ โดยเฉพาะน้องแมวที่ขี้กลัวมากๆนะคะ เขาก็อาจจะใช้เวลาเป็นวันเลยนะ กว่าที่จะออกมาจากตรงนั้น ห้ามดึงน้องแมวออกมาเองเด็ดขาดนะคะ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดึงน้องออกมาจากกระเป๋าตะกร้านะคะ อาจจะทำให้น้องเขารู้สึกโดนบังคับนะคะ เขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ ให้เขาเลือกที่จะเดินออกมาจากกระเป๋าหรือบล็อกเองนะคะ และให้เขาเลือกไปซ่อนตัวก่อน วางน้ำ วางอาหาร วางแมวเลียเนี่ยบริเวณใกล้ๆที่น้องเขาซ่อนตัวนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ คือบางตัวเนี่ยวันแรกนี่ถึงขั้นอาจจะไม่กินอาหารเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงวันแรกๆที่น้องแมวเครียดมากๆถึงขั้นไม่กินนะคะ พยายามอย่ารบกวนน้องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบคลายเครียดให้น้องอาจจะมีเป็นพวกของคลายเครียดอย่างเช่นเป็นพวกแคทนิปนะคะ ตำแยแมว ไม้มาทาบินะคะ แล้วก็แมวเลียนะคะ แมวเลียก็ไม่ต้องลากน้องออกมาเพื่อป้อนนะคะ อาจจะแบบเอาไปวางไว้หน้าๆใกล้ๆนะคะ แล้วดูว่าน้องเขาสนใจไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเขาสนใจก็แสดงว่ายังไม่ได้เครียดมา แต่ถ้าถึงขั้นแบบไม่ยอมมองไม่ยอมสนใจเวลาเราเรียกเลยเนี่ยค่ะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ อาจจะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาสักวันหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้เป็นฮอร์โมนที่ช่วยได้อย่างเช่นเฟรเวนะคะ ที่เป็นพ่นอุปกรณ์ต่างๆในห้องนั้นเตรียมไว้นะคะ แต่ถ้าน้องแมวบางตัวไม่ชอบก็อาจจะข้ามวิธีนี้ไป หรือจะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กในห้องเนี่ยอาจจะต้องรอแบบอย่างน้อยสองวันนะคะ เพื่อให้กลิ่นมันกระจายทั่ว แต่ว่าบางตัวที่เครียดมากๆเนี่ยพอย้ายเข้าไปห้องใหม่ก็ก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ก็ค่อยๆปรับตามที่หมอแนะนำไป วันแรกเนี่ยเอาไปวางไว้ในมุมห้องนะคะ แล้วก็ให้เขาสำรวจเองตัดสินใจเอง ถ้าเราจะชวนเล่นก็คือไม้ตบแมวนะคะ แกว่งแกว่งแกว่งบริเวณหน้าน้องนะคะ แต่ว่าไม่ต้องลากน้องออกมาเล่นเอาแค่แบบเหมือนทำให้ใช้ชีวิตตามปกติผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าบางตัวชอบเล่นลูกบอลอะไรดุกดิกดุกดิกเนี่ยค่ะ ก็ลากไปลากมานะคะ อาจจะทำอย่างเงี้ยวันละ สองสาม ครั้งต่อวันนะคะ เพื่อให้น้องเขาเริ่มรู้สึกผ่อนคลายนะคะ บางตัวปรับสภาพเร็วหน่อยดื้อออกมาจากกระเป๋าปุ๊บก็อาจจะเดินสำรวจในห้องได้เลย แต่ว่าถ้าหลายๆตัวยังซ่อนตัวแอบนะคะ ก็ใช้เวลาอาจจะประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะใช้เวลาแบบไม่ค่อยเกินเจ็ดวันเท่าไหร่ ก็ลองปรับตามที่หมอแนะนำก่อนดูนะคะ ทาสแมวคนไหนเคยพาน้องแมวย้ายเข้าห้องใหม่หรือบ้านหลังใหม่ มีเทคนิคอะไรมาแชร์เพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือว่าใครยังปรับตัวไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจะได้ช่วยกันหาวิธีนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ